การเลิกบุหรี่ ผมว่ามันยังไม่พอ มันต้องไม่ไปดูดตั้งแต่แรก คือการดูดบุหรี่ครั้งแรกครับเริ่มจากการดูดตามเพื่อนครับปีหนึ่งตอนนั้นอายุสิบหก สิบเจ็ดประมาณนั้นครับก็คือเพื่อนๆเขาก็มีการดูดบุหรี่ไอเราก็คิดว่าเฮ้ยลองดูดูเป็นวัยรุ่นครับอยากรู้อยากลองก็ลองดูก็ไม่คิดว่ามันจะติดแต่ก็ติดบุหรี่ติดแบบว่าระยะใหญ่ๆเลยนะฮะก็คือดูดเรื่อยๆเพราะว่าตอนนั้นเราเรายังไม่รู้ว่า เฮ้ยมันมีผลกระทบกับชีวิตนะ มันมีข้อเสียอะไรยังไงเนี่ยซึ่งตอนนั้นเราด้วยความเป็นวัยรุ่นเราไม่ได้คิดอะไรมากเป็นสิบปีเหมือนกันฮะที่ดูดบุหรี่ช่วงหนักๆก็คือเป็นซองเลยฮะ อาการของการดูดบุหรี่เนี่ยจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากได้นิโคตินหรือสารในบุหรี่แต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าอย่างนั้นมันอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ต้องการแต่ว่า หลักๆแล้วมันคือติดไลฟ์สไตล์ติดนิสัยติดกิจกรรมเช่นถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ย น้อยครั้งมากที่อยากจะดูดบุหรี่สำหรับตัวผมนะแต่ว่าถ้าทานข้าวเสร็จ เข้าห้องน้ำมันเหมือนกับเฮ้ยมันจะต้อง วนมาลูปต้องหาบุหรี่มาดูดอะไรเงี้ยฮะร่างกายมันพยายามทำให้มันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จำเป็นและมันไม่จำเป็นต่อร่างกาย คือแรงจูงใจที่เลิกก็เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว พูดตรงๆเลยคือเราต้องใช้เสียงในการทำมาหากินยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเราเรารู้สึกว่าเรายังไหวอยู่เราก็ดูดแบบไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลเสียต่อสุขภาพสักเท่าไหร่แล้วหรือหรือเราอาจจะยังไม่ได้มองถึงอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นอะไรมากเกินไปพอมาถึงจุดหนึ่งเมื่ออายุเราเพิ่มขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีปัจจัยที่ทำให้เราคิดได้ว่าเฮ้ยเราถึงทางที่เราต้องเลือกระหว่างการทำมาหากินเพราะเราใช้เสียงในการทำมาหากินนะเป็นจุดที่เราต้องเลือกว่าเราจะเอาอะไรระหว่างอนาคต หรือสุขภาพที่มันจะแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือแรงบันดาลใจในการเลิกบุหรี่ หักดิบเลยครับประกาศไปเลยครับประกาศก้าวคุณต้องจริงจังอะนะเพราะว่าสมมุติว่าคุณแบบว่าตั้งใจว่าเฮ้ยพวกนี้ฉันจะลดนะจากฉันดูดสิบมวนฉันจะดูดเหลือห้ามวนแต่พอถึงวันพรุ่งนี้จริงๆอ่ะพอคุณดูดครบห้ามวนคุณก็จะบอกว่าเฮ้ยอีกมวนนะไม่เป็นไรเป็นหกมวนแล้วกัน แล้วคุณก็จะไม่เป็นไรไปเรื่อยๆเป็นสิบมวนถึงสิบมวนเท่าเดิมคุณก็จะบอกว่างั้นพรุ่งนี้เขาลด มันก็จะไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆผมจะบอกเล่าประสบการณ์เลยว่าคือคุณต้องคุณต้องวัดกันไปเลยว่าเฮ้ยบุหรี่แม่งเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเลยนะเว้ย มึงจะมายิ่งใหญ่กว่ากูได้ยังไงกูคือคนกำหนดอนาคตกำหนดแขนขาหน้าตา รูปร่างลักษณะทุกสิ่งอย่างเวลาจะก้าวจะเดินจะลุกจะหายใจกูทั้งนั้นที่เป็นคนกำหนดเพราะฉะนั้นจะไม่ให้บุหรี่มายิ่งใหญ่กว่าเราเพราะฉะนั้นมึงจะไม่มีโอกาสเข้ามาในตัวกูอีกมึงจะทำลายกูอีกไม่ได้ ต้องบอกก่อนว่าชีวิตที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยสำหรับผมเนี่ยที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับคือเรื่องของสุขภาพ หนึ่ง ปอด แรงของเราจากที่เคยรับงานนะครับรับงานร้องเพลงในวันเว้นวันเพราะว่ามันไม่ไหวมันเหนื่อยมันจะตาย แต่พอเลิกบุหรี่เนี่ยร่างกายมันจะไม่ได้ดีขึ้นแบบ เลิกวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ดีเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะ มันจะค่อยๆขยับดีขึ้นไปเรื่อยๆเช่นจากที่เคยรับงานได้แบบแรปวันเว้นวันแล้วมันเหนื่อยพอหลังจากนั้นมามันก็เริ่มเป็นสองวันเว้นวันสามวันเว้นวัน จนผมทำได้สี่วันเว้นหนึ่งวันหมายถึงว่าพักหนึ่งวัน ชัดๆเลยคือสุขภาพดีมากๆพอมันเปิดเรื่องของสุขภาพมาแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะเริ่มหลงไหลในการฟื้นฟูพอเราเริ่มรู้สึกดีเราจะเริ่มฟื้นฟูผมเข้าฟิตเนสนะครับสมมติว่ายิ่งเราไปรักษาสุขภาพเข้าฟิตเนสเนี่ยเราจะตระหนักถึงพิษภัยต่างๆที่มันจะทำลายเราละจากเมื่อก่อนเนี่ยเลิกเฉพาะบุหรี่พอเข้าฟิตเนสปุ๊บผมจะมีความรู้สึกว่าฉันฉันไม่อยากดื่มเหล้าอีกต่อไป การเลิกบุหรี่จะเป็นประตูแรกนะผมสำหรับผมนะประตูแรกในการที่เราจะทำให้เราใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น การเลิกบุหรี่ ผมว่ามันยังไม่พอ มันต้องไม่ไปดูดตั้งแต่แรก เพราะว่าถ้าดูดแล้วมันก็คือการกระบวนการเริ่มการทำลายกว่าอย่างผมเนี่ยผมก็บอกผมไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีแต่ผมบอกเลยว่าผมนี่ก็คือกว่าจะรู้ตัวเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควรละถามว่าสิบปีที่ผมเสียไปกับบุหรี่เนี่ยผมเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วเสียสุขภาพไปเท่าไหร่ ผมบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ดูดบุหรี่ที่ยังเลิกไม่ได้นะครับแล้วคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้มันสุ่มเสี่ยงเนี่ยผมก็อยากจะให้ท่าน จำกัดโซนนิ่งของตัวเองสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมสังคมนะครับน้องๆที่ฟังอยู่นะครับ ผมพลาดมาแล้วแล้วผมก็มาแก้ไขมัน แต่ถ้าน้องๆดูคลิปนี้อยู่นะครับผมอยากเชิญชวนเลยครับว่าน้องๆไม่ต้องไปลองครับมันไม่ได้มีอะไรดีเลยอะแต่คือผมก็พลาดมาแล้วไงก็ยอมรับว่าผมก็ไม่ใช่คนดีหรือว่าไม่ใช่คนที่แบบว่าจะเป็นไอดอลอะไรของคุณได้หรอกแต่ว่าผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าเอ้ยในสิ่งที่ผมผิดพลาดมาเนี่ย ประสบการณ์บางอย่างคุณไม่จำเป็นต้องหาเองคุณเรียนรู้จากคนอื่นได้